การบรรลุธรรม หมายความว่า รู้แจ้งในความจริง เห็นความจริง จนยอมรับความจริง นี่คือการบรรลุธรรม คือตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นว่าไอ้ความคิดนึกและอารมณ์เราเนี่ย มันเป็นจิตตสังขาร มันเป็นธรรมชาติที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ปรุงแต่งเกิดดับ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง เป็นธรรมชาติที่ต้องคิด ต้องปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ต้องมีอารมณ์ฝ่ายบวกฝ่ายลบเฉยๆ เขาแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่คือธรรมะ นี่คือการรู้แจ้งในความจริง